มาออกแล้ว ขณะนี้ออกัสเป็นตัวนำยอดจานี่เป็นตัวที่สองน้องบุญมีที่สามถัดไปเป็นแชมป์มอคคา ที่ไปสี่ออกัสยังเป็นตัวนำ ออกัสยังเป็นตัวนำที่ยอดจานี่เป็นตัวที่สองที่ป้ายสามออกัสยังเป็นตัวนำยอดจานี่เป็นตัวที่สอง น้องบุญมีที่สามถัดไปเป็นแชมป์มอคคา ที่ป้าย10ออกทางตรงออกัสยังเป็นตัวนำยอดจานี่เป็นตัวที่สองน้องบุญมีที่สามถัดไปเป็นแชมป์มอคคา ยอด ออกัสยังเป็นตัวนำที่ป้ายเก้าออกัสยังเป็นตัวนำยอดจานี่เป็นตัวที่สองแชมป์มอคคาที่สาม ออกัสเป็นตัวนำแชมป์มอคคาผ่านมาเป็นตัวที่สองแล้ว ผลการแข่งเที่ยวที่9ออกัสหมายเลข4ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 7.65 วินาที แชมป์มอคค่าหมายเลข1ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 8.65 วินาที